ถ้าเป็นคดีในราชอาณาจักรนี่ก็คือคดีที่เกิดในประเทศไทย
ครับ
อัยการเรามีบทบาทในฐานะที่เป็นผู้ตรวจสำนวนพิจารณามีความเห็นว่าควรที่จะฟ้องหรือไม่ฟ้องเราสำคัญที่สุดก็คือ ต้องพิจารณาพยานหลักฐาน
ครับ
ให้สมบูรณ์จากพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนนะคำให้การของผู้เสียหายคำให้การของพยานพยานเอกสารพยานวัตถุเรามาพิจารณาดูว่าเพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาได้หรือไม่
ครับ ครับ อืม หลักๆของอัยการคือรูปแบบคดีที่อัยการไทยนะครับจะพิจารณาได้มันก็ต้องเป็นคดีที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทย สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง นาทีกับ OAG Plus ในตอนใหม่นี้นะครับ ในวันนี้ครับเราจะได้ทราบบทบาทและหน้าที่ของสำนักงานอัยการสูงสุดกับการอำนวยความยุติธรรมทางอาญานะครับ เมื่อตอนที่แล้วเราได้พูดกันไปแล้วครับว่าสำนวนแต่ละรูปแบบมีลักษณะไหนบ้าง ทีนี้ครับในส่วนของกรณีการทำความผิดเนี่ยมันมีกรณีความผิดนอกราชในราชอาณาจักร ซึ่งเราอาจจะเคยคุ้นหูกับคำคำนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรก็ดี หรือความผิดในราชอาณาจักรก็ดี วันนี้ครับเรายังคงคุยกับพี่นาเคนนะครับที่จะมาให้ความรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับคดีในราชอาณาจักรครับ สวัสดีครับพี่นาเคนครับ
สวัสดีครับน้องเอิญ
ครับเมื่อตอนที่เราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าสำนวนที่เรารับมามีแบบไหนบ้างสหนึ่งสสองสสามนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้อยากรู้เรื่องของประเภทคดีจากที่สื่อนะครับหรือว่าจากการพูดคุยกันในสังคมเราจะเคยได้ยินคำว่าคดีในราชอาณาจักร
ครับ
และก็คดีนอกราชอาณาจักร คดีในราชอาณาจักรเนี่ยมันคือคดีอะไร แล้วพนักงานอัยการมีบทบาทอย่างไรกับคดีนี้บ้าง
ครับ ถ้าเป็นคดีในราชอาณาจักรนี่ก็คือคดีที่เกิดในประเทศไทย
ครับ
อัยการเรามีบทบาทในฐานะที่เป็นผู้ตรวจสำนวน
อืม อืม
นะครับแล้วก็พิจารณามีความเห็นว่าควรที่จะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ครับ ครับ อืม
โดยไม่ได้มีอำนาจในการสอบสวนเหมือนคดีนอกราชอาณาจักร
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักที่จะเข้าใจได้ง่ายๆก็คือพนักงานอัยการของไทยเนี่ยก็จะมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับความผิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนี่แหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ส่วนนอกราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ส่วนใดส่วนหนึ่งเกิดขึ้นในราชอาณาจักรหรือไม่อย่างไรเนี่ยจะเป็นอีก
ใช่ครับ
part หนึ่งละจะเป็นเป็นอำนาจอีกแบบหนึ่งไม่ใช่อำนาจหลักของพนักงานอัยการ
อีกพัน ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับ
ซึ่งซึ่ง part ของนอกราชเนี่ย เราจะมีอำนาจสอบสวนเพิ่มขึ้นมา
อืม
นอกจากอำนาจสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องแล้ว
ครับ ครับ
ยังมีอำนาจสอบสวนเพิ่มขึ้นมา
ครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันในตอนต่อไปโดยละเอียดนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับคดีนอกราชอาณาจักร
ครับ
ทีนี้ในส่วนของคดีในราชอาณาจักรกระบวนการขั้นตอนมันเป็นยังไง พี่นาเคนเล่าให้ฟังได้ไหมครับ หรือว่ามันมีมันมีลักษณะสำคัญยังไงบ้าง
ก็ เราสำคัญที่สุดก็คือต้องพิจารณาพยานหลักฐาน
ครับ
ให้สมบูรณ์
ครับ
คำว่าสมบูรณ์หมายความว่าพยานหลักฐานที่พิจารณานั้นพิจารณาจากพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนนะครับ
ครับ
ว่าพยานหลักฐานที่มีปรากฏในสำนวนการสอบสวนเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคำให้การของผู้เสียหาย
ครับ
คำให้การของพยาน
ครับ
พยานเอกสารพยานวัตถุ
ครับ ครับ
นะครับสิ่งต่างๆที่ทำการสอบสวนมาทั้งหมดผ่านการสอบสวนมาทั้งหมด
อืม
เรามาพิจารณาดูว่าเพียงพอที่จะพิสูจน์ความผิด
อืม
ของผู้ต้องหาได้หรือไม่ตรงเนี้ยถามว่าอัยการมีโอกาสที่จะพบพยาน
อืม
พบผู้เสียหาย
อืม
หรือไม่
ครับ
น้อยครับเราจะนั่งอ่านสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนว่าตำรวจสอบสวนอย่างไร
อืม อืม มีพยานหลักฐานอะไรบ้าง
เราก็จะเห็นเฉพาะ เอกสารนะครับเป็นหลัก
ครับ ครับ อืม
โดยหลักจะเป็นแบบนั้น
ครับ นี่ก็เป็นบทบาทและหน้าที่หลักๆของอัยการ คือรูปแบบคดีที่อัยการไทยนะครับจะพิจารณาได้มันก็ต้องเป็นคดีที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทย
ครับ
ซึ่งมันก็มีบทบาทหน้าที่ของอัยการชัดเจนและอยู่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
ฮะ ใช่ครับ
นะครับว่าเรามีหน้าที่ในการทำอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่พี่นายเคนได้เล่าให้ฟังกันในวันนี้
ใช่ ครับ
แน่นอนครับว่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่นายเคนนะครับที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับคดีในราชอาณาจักร
อืม
นะครับเดี๋ยวในตอนต่อๆไปต้องรบกวนพี่นายเคนอีกครั้งหนึ่งครับเมื่อถึงเรื่องราวของการพิจารณาคดีของพนักงานอัยการว่าหลายคนอยากทราบครับว่าการพิจารณาคดีเนี่ยเมื่อสักครู่พี่นาเคนได้เกริ่นๆไว้บ้างแล้วล่ะว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่าอยากทราบถึงวิธีการดูวิธีการใช้ดุลยพินิจว่าเราดูอะไรเป็นเรื่องราวสำคัญบ้างในการที่จะมีความเห็นสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องก็ดีหรือการสอบสวนเพิ่มเติมก็ดี
นะฮะ ครับ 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 ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่นาเคนมากๆนะครับที่ได้มาให้ความรู้แล้วก็แชร์เรื่องราว
ยินดีครับน้องเคนครับ
นะครับที่น่าสนใจให้เราได้ฟังกันนะครับ
ครับ ครับผม
เมื่อสักครู่นะครับพี่นาเคนนะครับได้พูดถึงคดีในราชอาณาจักรให้เราได้ทราบกันแล้ว ตอนต่อไปกับ หนึ่ง นาทีกับ OAG Plus นะครับเราจะได้ทราบครับถึงกระบวนการขั้นตอนที่เกิดขึ้นกับคดีนอกราชอาณาจักรนะครับอัยการไทยยังคงมีบทบาท แต่จะมีบทบาทอย่างไรและรูปแบบคดีมันคือคดีแบบไหนติดตามได้กับ หนึ่ง นาทีกับ OAG Plus ในตอนต่อไปนะครับวันนี้นะครับก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับ Facebook Fanpage นะครับหรือว่า YouTube OAGTH รวมถึง ไลน์ at OAGTH ของเราด้วยเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับกับ หนึ่ง นาทีกับ OAG Plus วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ